สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ DronerTH นะครับ วันนี้ก็เปิด facecam ลองกล้องดูนิดหน่อยเนาะ มาเล่น game World of Warship มาเบาๆหน่อย เป็นไรดี เป็นไรดี เล่น คองโก้ดีกว่าคองโก้ battle ห้องนอนผมเองครับไม่ต้องสงสัยอะไร เสียงไมค์ไม่รู้ว่าดังหรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ยินก็ขอโทษด้วย แล้ว โอ้มีคองโก้สองลำได้เก่งกว่าเราเนาะเพราะเรายังไม่อัปเกรดได้เลย อ๋อเท่ากันว่ะ อีกทีมหนึ่งนะ เท่ากัน เดี๋ยวนะ เท่ากันสูสีสูสี หน่อยคันหู ตอนนี้ใช้โทรศัพท์ดูครับ เป็นโทรศัพท์เพราะว่าเน็ตบ้านไม่แรงเลยเน็ต4 เมก <laughs> แบบอะไรเนี่ย แบบเทรด กดมาจังนี่ ก็เล่นสักตาเดียวพอละแค่ลองกล้องเฉยๆลองแอปใหม่หัดดู น่าจะ ดูกันได้เนาะไม่แย่อะไรมาก เดี๋ยวผมอยู่ลำเดียวเองโหลดไม่เสร็จ สึกตลอด ก็ไปกันหมดแล้วเดี๋ยวเราอยู่ลำเดียวเลยแล้ว ขอบคุณรักกันไปอย่างวะน่าจะคุณรักแล้วมั้ง
Enemy force detected.
ไม่ได้มีรอติดเช็ค อุ้ยเกือบโดน เอาใหม่เอาใหม่ต้องโดนต้องโดนต้องโดน เอาใหม่เอาใหม่ โดนสักลูกวะ สติ๊กไปครับ เออไม่โดน ใครเปิดนอก ตัวเยอะ เป็นตัวเยอะแอบเข้ามาหนึ่งลำ กดไว้ ตอนนี้ด้วยเรากระจอกงอกง่อยมากแต่ตัวเยอะตายแล้วหนึ่งลำของเราเอง โอ้โห จะชนะหรือแพ้ดีเดี๋ยวตานี้ ผมว่าแพ้แน่ โอ้ยโดนแล้วเราแต่เจาะเกาะไม่เข้าหูยเสียใจด้วย แต่เราเจาะเขาเข้าเต็มๆครับ เต็มเต็ม3,700
Target penetrated.
วู้ โดนอีกแล้ว โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โดนอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะ
The ship is on fire.
โดนอะไรอ่ะ แรงจังโดนอะไร เดี๋ยวดูแค่นี้แหละเปลี่ยนเป้าหมายก่อน19,000
Enemy cruiser foundered.
เฮ้ย ว้าว19,000ได้ไงวะ เฮ้ยมันแรงจังว่ะ แรงเกิน ดูดิ9อ่ะ แรงมากอ่ะ แต่รอบหน้าจะไม่เล่นนี้ให้ดูไอ้แรนดอม battle เคยเล่นปะ โดนเถอะ แต่หมง damage อะไรเราไม่สนครับตอนนี้ โดน พังดิวะ พัง มันจะพัง นั่นเป็นของกูอีกลำหนึ่งนะเลือดเท่าเราเลย กูสู้กับเมียวจิหนึ่ง นะไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะเมียวจิไม่รู้อ่ะ ไปแล้วเราจะยืดทำเป็นของเรา มันก็ไปแล้ว last shot ไม่ รู้สึกดีที่ไม่ last shot จะโดนเขาด่า ว่าไม่ รอดครับ ไม่ชอบห้องน้ำช็อตแบบมันแบบ เข้าใจปะ มันแบบโกงๆยังไงต่อ โดนโดนวิโนโดน โดนเต็มเต็มมาวิโน
Torpedoes to starboard.
นอนตาย เรา เฮ้ยตายจริงอ่ะเฮ้ย ไม่เอา จริงเหรอไม่ตาย ได้ไง
Main turret critically damaged.
ไม่ตายได้ไงวะ
Unable to maneuver.
ไม่ตายนี่ professional มาก ไปเชือก
Problem solved, sir.
กดก่อนแน่ เออโดน จังสาไปโดน โอ้โห คุณใช้อะไรยิง ถามจริงเสื้อคุณมีเกาะไหมเนี่ย โอ้โห
Our team has taken the lead.
ตายตายของจริงอ่ะ ตัวอย่างตายของช่วยได้ วันนี้มันหนีอย่างเดียวเลยครับตอนนั้น โอ้ยไม่หนีว่ะมันสู้เราอ่ะ โอ้ยมันยิงสวนมาแล้วตาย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  ไม่โดนโดนเราโอ้ย แม่นจังวะ มาหมด มึงมาหมดเลย บายกูดบายมึง กูตายล่ะ ตายนั่น โอ้โห ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็จะชนะนะครับนี้ ไปดู เดินทุกบินเดียว ไม่ครับชัวร์ เท่ครับ โดนยิงอ่ะ ไม่โดนยิงอ่ะ 881แล้วเฮ้ย881 พวกปีลำหาย เดินทุกบินลำเดียวครับตัวนี้ ฮะเรืออะไรเนี่ยเฮ้ยเท่จัง ว้าว ทำไมเรือเท่จังวะ ของประเทศอะไรเนี่ย อ๋อเรือซื้อ เท่อะ ตอร์ปิโด ตอนนี้ก็เงียบๆหน่อยนะ เลือดยังเต็มอยู่นะ อยู่นู่นอยู่นู่น บินไป ฮะ มันมีปืนตรงไหนอีกวะ พวกนี้เป็นปืนหลัก อ๋อพวกนี้ก็เป็นปืนหลักเหรอ อ๋ออ๋อ ว้าวเมาส์หลุด เมาส์หลุดเฉย เมาส์หลุดเฉยไม่อะไร เมาส์ติดแล้ว ดูซิ เท่าไหร่ ก็ไม่โดน ก็ไม่โดนแล้ว เก่งจังวะ บิน บินกลับหน้ากันเลย อ้าว ได้กี่ดาวเลย200 กว่าดาวโอเค ไม่แย่มาก ก็ วันนี้มาเล่นให้ดูนะครับ เป็นแบบเซิร์ฟลองกล้องแล้วก็ลองโปรแกรมอัด ก็ใช้ได้โปรแกรมอัดนี้ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วสำหรับวันนี้ก็รายการ DronerTH รายการ DronerTH ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผู้ใดชอบก็กดไลค์ให้ด้วยเนาะ ขอบคุณครับ